ผู้สูงวัยใส่ใจต้อกระจก
ตอนที่สอง จากตอนที่แล้วหมอได้พูดถึงอาการของโรคต้อกระจกและวิธีรักษาไปแล้ว วันนี้หมอจะขออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการผ่าตัดให้ฟังนะคะ การผ่าตัดเริ่มจากการใช้มีดเปิดแผลที่กระจกตาขนาด สองถึงสาม มิลลิเมตร จากนั้นจึงใช้ปากคีบหรือเข็มเปิดถุงหุ้มเลนส์เป็นรูปวงกลม เนื้อเลนส์ที่ขุ่นจะถูกตัดแบ่งด้วยเครื่องมือเล็กๆ ก่อนจะสลายด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงและดูดเศษเลนส์ออกไป เมื่อสลายเนื้อเลนส์ออกหมดแล้ว จึงใส่เลนส์เทียมเข้าไปในถุงหุ้มเลนส์ที่เหลืออยู่ แล้วทำการปิดแผล ขั้นตอนทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ
ยายเคยได้ยินมาว่าเดี๋ยวนี้มีการใช้เลเซอร์สลายต้อกระจกด้วย ถ้าใช้เลเซอร์แล้ว ยายจะไม่เจ็บใช่ไหม ยายกลัวเจ็บ
เลเซอร์จะสามารถนำมาช่วยในบางขั้นตอนของการผ่าตัดต้อกระจกเพื่อความแม่นยำและประสิทธิภาพในการผ่าตัดเท่านั้น การสลายต้อกระจกยังไงก็ต้องทำการผ่าตัดอยู่ดีค่ะ ขั้นตอนที่เลเซอร์มีบทบาทช่วยในการผ่าตัดได้แก่ การเปิดแผลที่กระจกตาและถุงหุ้มเลนส์ ข้อดีของการใช้เลเซอร์คือ ช่วยควบคุมความแม่นยำของตำแหน่งและขนาดของแผลที่กระจกตา ช่วยตัดเปิดถุงหุ้มเลนส์ให้เป็นวงกลม ได้ขนาดตามที่ต้องการ และมีตำแหน่งอยู่กึ่งกลางเลนส์พอดี ทำให้วางเลนส์อยู่ในตำแหน่งที่แม่นยำมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนการสลายต้อกระจก ข้อดีของเลเซอร์คือ ช่วยตัดเนื้อเลนส์ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนทำการสลายด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง ทำให้ใช้พลังงานในการสลายต้อกระจกน้อย ส่งผลให้เกิดความร้อน ซึ่งอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อกระจกตาน้อยลงด้วยค่ะ
แล้วการผ่าตัดแบบเลเซอร์เหมาะกับใครบ้าง ทำได้ทุกคนเลยไหมหมอ
การใช้เลเซอร์สามารถทำได้ในผู้ป่วยต้อกระจกเกือบทุกราย โดยเฉพาะในกรณีที่ผู้ป่วยต้องการใส่เลนส์เทียมชนิดพิเศษ เช่น เลนส์หลายระยะหรือเลนส์แก้สายตาเอียง ที่ต้องการความแม่นยำค่อนข้างมากค่ะ เลเซอร์อาจไม่เหมาะกับคนที่ช่องเปิดระหว่างเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างแคบมาก รูม่านตาไม่ขยาย ต้อกระจกสุก และผู้ป่วยที่เป็นต้อหินร่วมด้วยค่ะ ข้อเสียของการใช้เลเซอร์ คืออาจทำให้ระยะเวลาที่ทำการผ่าตัดนานขึ้น เนื่องจากมีขั้นตอนที่เพิ่มเข้ามา และระหว่างเลเซอร์ อาจทำให้ผู้ป่วยมีความดันตาสูงขึ้น ดังนั้นจึงไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคต้อหินค่ะ
แล้วตอนผ่าตัดยายจะเจ็บไหมจ๊ะ
คุณยายไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะก่อนผ่าตัด หมอจะฉีดและหยอดยาชาก่อนทำการผ่าตัด เพื่อให้คุณยายไม่เจ็บในระหว่างการผ่าตัดค่ะ ขณะผ่าตัดจะมีผ้าคลุมหน้าเปิดเฉพาะบริเวณตาข้างที่จะผ่า คุณยายจะรู้สึกตัวตลอดเวลา แต่ต้องนอนนิ่งๆให้หมอผ่าตัดจนเสร็จนะคะ ถ้าคุณยายให้ความร่วมมือดี จะใช้เวลาในการผ่าตัดไม่นานค่ะ ตอนต่อไป หมอจะแนะนำถึงเลนส์แก้วตาเทียมชนิดต่างๆ ที่ใช้ในการผ่าตัดต้อกระจก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกจักษุ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Chiang Mai หรือโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สาม หก เก้า สี่ แปด